ปรบมือรัวๆ นางเอกดังพิสูจน์ฝีมือสำเร็จคว้ารางวัลนำหญิงแห่งปี สมกับที่นางเอกสาว นาว ทิสานาฎยอมพลิกบทบาททางการแสดงแบบสุดแซ่บในละครแม่เบี้ย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพราะล่าสุดสาวนาวก็สามารถคว้ารางวัลดารานำหญิงยอดเยี่ยมจากเวที Global Star Media Award สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเจ้าตัวโพสต์ภาพและแคปชั่นว่า Thank you Hashtag Global Star Media Award สองพันยี่สิบสอง at proem underscore official at proem gutu at sean underscore proem cr เทยชิตา มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ส่งกำลังใจและร่วมแสดงความยินดีกับสาวนาวกันเป็นจำนวนมาก